สวัสดีค่ะพบกับ maemhor sophia ไพ่พยากรณ์กันอีกครั้งนะคะ เอาล่ะคลิปนี้นะคะ เราจะมาใน topic ที่ว่าคนโสดเนี่ยนะในช่วงระยะเวลาเนี้ยจะมีคนเข้ามาไหมจะมีคนใหม่เข้ามาไหมนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ เป็นพลังงานโดยรวมนะไม่ได้เฉพาะเจาะจงกับใครนะคะ หากใครอยากดูดวงส่วนตัวกับแม่นะคะ พิมพ์เพิ่มเพื่อนในแอปเขียวเลยนะ หรือกดลิงก์ที่หน้า bio ก็ได้นะคะ เป็นพลังงาน random นะคะ เป็นพลังงานรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลยก็ได้ หรืออาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ได้ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ อ่ะทีนี้เรากลับเข้ามาสู่ topic กันนะคะว่า คนโสดนะ เอาใจคนโสดนะคะ คลิปนี้เอาใจคนโสด คนโสดนะคะ ช่วงระยะเวลาอันใกล้เนี้ยนะคะ อันใกล้ของแม่หมอนี่คือ1ไม่เกิน3เดือนนะคะ ระยะเวลาอันใกล้เนี่ย จะมี คนเข้ามาไหมนะคะ